มุ้ยพ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่งหัวโฟหัวโฟงพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ Enjoy Lifestyle in Denmark นะจ้าเด้อ เบิ่งมาดามเฮ็ดมาดามเฮ็ดเพิ่นกำลังงุ้มเศร้าๆอยู่กับดอกไม้จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สิพามาเบิ่งอีหยังฮู้บ่พ่อแม่พี่น้อง ไปไปสิพาไปโซ่เฮ็ดจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เฮ็ดนี่ก็บ่เฮ็ดกำลังเป็นตะเบิงจ้า <laughs> ดอกบักไงนึงแต่ว่าเบิ่งอันนี้ก่อนจ้าเบิ่ง วินตะเก๊กจ้ะดอกไม้ขึ้นแล้ว ดอกดอกไม้นี่ขึ้นแล้วก็หมายความว่า สิเศร้าหนาวแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า บ่หนาวอีกต่อไปแล้วพะนะ <laughs> เย็นอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เย็นมากจ้ะเย็นเย็น เอาไปไปพ่อแม่พี่น้องสิพาไปยังหูบ่จ้ะ สิพาไปเบิ่งอัน เฮ็ดจ้ะ
เห็ดนางลมยักษ์
อืม
ป้า พี่น้อง เอาหนาเจ้ามาใส่ดู ป้าด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ๋อ
อุ้ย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 
ปาด ไงเด้
ใหญ่กูขามือเฮาสองคนนี่เบิ่งพี่น้อง
พวกบักโม่บักแตงจ้ะเบิ่งแม่พ่อ งามงามคักงามแน่นะ
บ่กล้าทวงแห้งค่ะเด้อ
คันเจ้าสิย่างมาเอิ้นใส่ว่าไปจังอีปัจจุบัน
ว้าย พี่น้องเบิ่งมือ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อุ้ยอย่าเอาจังสั้นนะเอาไปจังสั้นกอดจังสั้น เออ ปาดดูนะพูดนะ พูด โอ้ย เราถ่ายรูปผู้ก็เห็ดยากพ่อแม่พี่น้อง
เบิ่งแน่เบิ่งแน่พูดพูดอีหลีเนาะ
ว้าย เห็ดยากไหม ยากอีหลีเด้อพี่น้อง
อันนี้กระดอกเพิ่นค่ะเพิ่น
ฝุ่นอันอยู่เทิงๆน่ะแต่เน่าเนาะเอาเอาเอา เอาเอาลุยเลยเก็บเก็บ
จะฝ้าวเบิ่งจะฝ้าว เพิ่นย่างมาหมาเพิ่นสิแล่นมาหาคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หมาเพิ่น หมาเห็นเฮาสองคนบ่ได้จะเป็น
<laughs> มา
อยากดม
มามาว่า คนไอ้พวกคนคนผมสีดำมาทำอะไรกันที่นี่เพิ่นก็สิงงสติประเทศ ป๊อด
เอาลงมือละเจ๊
สะอ่อนคักสะอ่อนแน่แท้ โพดโพเนาะ ป๊อดมึงไต่อุ้ย โพดโพโมบักแตงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สองคนประกันลูกเห็ด
สองคน <laughs> มึงดอกมันคักแน่อีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาเทียบเบิ่งดูกับตาก็เห็ดมันสิหล่นบ่จังใดก็หล่น
เอ้ย
เนาะ
อ้าวอ้าวกล่องกล่องยายาคันเห็นเฮ็ดดอกใหญ่นี่ตื่นเต้นพ่อแม่พี่น้อง งามคักงามแน่เนาะ
เอาเก็บ
เก็บเล่นบ่คะ
เก็บเลยค่ะคนหนึ่งจะถือกระตะกร้า
เบิ่งเบิ่งมา เอาเป็นไปใจ
เห็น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  พ่อแม่พี่
ขอในเด้อจ้าพวกเจ้ากินบ่เป็น
แม่ยานางเออขอในเด้อแม่นบ่แม่ยานางเนาะเอ้ย
นี่มันนะ
เพิ่นเพิ่นที่อยู่ในต้นไม้เพิ่นเอิ้นหยัง
นี่น่าละ
แม่ยานางเนาะขอในเด้อจ้ะ
งัดแล้วจ้ะงัดแล้ว
เอามีดบ่คะ
อยากงัดค่ะ
อยากงัด พี่น้อง
โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง
ปาดอยากงัดมาสั่น
อยากงัดขอ
โอ้
ขอต้องงัดช็อต
ย ไม่บ้านตายเลยนี่เราอย่าเกิดค่ะ
เบิ่ง
ป้าดตีโทเบิ่ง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 อ่าอ่าเอาไปโซ่ในกล่องเจ้าเนี่ย
พ่อแม่พี่น้อง เอา พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนี่ยน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะดอกบากไงบักเต
ตีโทตีโทเอาเอาเอา โซ่ตัวนั้นไปเด้อนางให้นางเก็บตัวนี้เด้อ
ไปไปไปเก็บไป ปาด
มันโพดโพบักโม่บักแตงคุณนะ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเก็บอย่าเฝ้าเก็บเป็นคน
โอ้ยอ่ะเดี๋ยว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 สิส่งรูปให้เด้อ
อืม
เอาข้างหน้ามันนำเอาข้างหน้าเห็ดนำ เออ เอาข้างหลังแล้วก็เอาโอ้ยเลิศคักเลิศคักเดี๋ยวสิได้เอาไปลงแบบว่ากลุ่มคนรักเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำนะ
อืม แม่นแม่นอู้ เอาเอา
ปาดคุณนะโอ
สุดยอด้
ย สุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ข้าทายลูกกันอยู่พ่อแม่พี่น้องอย่าเฝ้าใจเย็นเด้อจ้าเด้อ
เพิ่นเบิ่งนำให้เพิ่นเบิ่งนำ
เบิ่ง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 
ให้เพิ่นเบิ่งนำให้เพิ่นเบิ่งเห็ดยักษ์นำ
บ่ให้สะอ่อนได้จังใดพ่อแม่พี่น้องให้มันค่างาใหม่ละเบิ่งเนี่ยพวกเจ้าเบิ่งเนี่ย
เราก็บ่เฒ่าพร้อมนะ
ว้าย
แต่ว่าหันล่อบ่ได้
พูดน่ะพอดีพอดีเลยบ่มีการเท่าอย่าเฝ้าลงมาจ้ะเอาเอาวางมันก่อนก่อนบ่
โอ้โอ้โอ้เอาเอาเอาเดี๋ยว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 
งามขนาดเนาะ
เอาเก็บเก็บเก็บ ซอยกันเก็บเห็ดใหญ่เห็ดหลายผลพ่อแม่พี่น้อง้
โอ ยนี่ละนี่ละเฮ็ดยักษ์ของแท้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หอนซ่อนขากยังวะคุณนะ
โอ้ยพุ่นน่ะ
ปาด
ว้าย เบิ่งเบิ่งตั้งแต่ใบมันเบิ่ง
แม่นเบิ่งใบเพิ่นนะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งกิ่งก้านนี่
โอ้ ยเนาะ
กำลังพอดีพอดีเลย
เอาเอาสองเอาใบออกสองขางสั่นเออ
หูยักษ์จ้ะ
เออ
คนอะไรหูยักษ์
เอาขางขางนั่นบัดนี้เออจังสั่นละเออ
พุ่นน่ะจ้ะ
ก็คือหอยนางรมอีหลีเนาะ
อืม พ่อแม่พี่น้อง
สุดยอดอีหลีเนาะ
สุดยอดอีหลี เอาเอาอย่าเฮียอย่าเฮีย
เอาเอาเอาเลี้ยงเลี้ยงใส่ที่ดีเออ
เอาปิดไปเดี๋ยวจะมาอีก
เออ อยู่บ่ล่ะ <laughs> เอากาวตาสั่งมาบ่ต้องห่วงเสือเราอยู่เบิ่งเบิ่งเสือแล้วน่ะ
อยู่จ้ะพวนแล้วปกปิด
วันแล้วเพิ่นจะมันเราคัก
โอ้ย เห็นไปของเจ้าปิดไป
ยัง
ว้าย
อุ้ย เอาอวดอันในกล่องจะโหลดของแพทย์ไทยเห็นอยู่
ว้ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่เนี่ย
เออ โหดโทเนาะ
ดีนะที่ตัดสินใจใจง่ายวิ่งตามมาดามเห็ดมา
มาดาวน่ะมาเบิ่งมาแต่หมู่บ้านแล้ว
มาดามมาเบิ่งไว้แต่หมู่บ้านแล้วมาดามบ่เก็บเอิดแยบไปเก็บพะซั่น ไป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 
เห็ดนางรมยักษ์อีหลีเด้อนี่เขาเอิ้นเห็ดนางรมยักษ์จริงๆนะเนี่ย
ยักษ์อีหลี นี่ละของยักษ์ของแท้ของ
เออ
นี่ละพันแท้
เนาะ
พันแท้ที่คักเลยเออ กอเดียวนี่ล้นตะกร้าเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งตะกร้า
เลิศเลอบังเพอร์เฟกบังโม่บักแตง
ตะกร้ามาดามเฮ็ดเพิ่นน่ะ
ล้นอีหลี
ล้นอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นบ่แม่นของ
บ่ได้ตัวบ่แม่น
บ่แม่นของข่อยพ่อแม่พี่น้องพวกเจ้าเบิ่งแน่นี่พุ่นน่ะ
ปา
ล้นอีหลี
ด
เห็นบ่เนี่ย
อืมแล้วก็งามคักจ้อย
กอเดียว งามค่ะ ไปไปออกไป
เอาเอาขอรูปอีกนะจ้าเออนั่นละ
อ้าว
นี่รูปสวยๆงามๆนี่เห็ด
จ้ะ
งามตามธรรมชาติเนาะงามคักเอาเอา
อืม ไปไปไปแล้วพ่อแม่พี่น้องข้าตั้งแต่สะอ่อนเฮ็ดยักษ์อยู่
ไปสิปิดแล้ว เอาเอา
อย่าเฝ้าดีดลมเด้อ
เอา
เฮ้ยเบิ่งเนี่ย กอเดียวกอยักษ์กอเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พ่อแม่พี่น้อง
หอมหอมคักหอม
หอมคักหอมแน่
หอมเนาะ
นั่งขนาดไปเราไปสิไป
ไปแล้วไปแล้ว
สิไปขอเพิ่นเก็บหมองหัน
เอาเอาเอา บ่แม่นบ้านบ่เบิ่งร่องไม่ดีดคุ้มตาเด้อค่ะมาดาม
มันอยู่หนาเฮือนเพิ่น จ้า จ้าถ่ายดอกไม้พ่อแม่พี่น้องมึงหรอบ่จ้า
ถ่ายเบิ่งแล้วจ้า
ได้เบิ่งทั้งเห็ดงามทั้งดอกไม้งามเนาะ
ว้ายสุดยอดจ้ะสุดยอด
คนก็งามจ้า
คนก็งาม
เฮ้ย
โอ้ยไปไปย่างไปต่อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
แต่สิเว้า พูดพูดอีหลี
มันสุดยอดอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ
มันแนมมึงที่หลัง ก็แน้มมานี่มันบอกโอ้ยตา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 ย
ย เบิ่งแน่ กอเดียวอันเสร็จอันสองดอก
อันตอนที่เขาเก็บตอนนั้นก็ยังบ่ปานเราเลย
บ่อันนี้สุดยอดแล้วตั้งแต่ที่ตั้งแต่ที่เก็บเพชรมา
เบิ่งที่ล่ะ
เป็นของอันปีที่แล้วของปีนี้อันนี้แหละสุดยอดอีหลี
สุดยอดอี
ไปจ้ะเข้าไปต่อ
ไปไปเก็บกันต่อ
ไปตรงไปต่อมงคุณพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอันนี้
มันมีอีกก็ได้พี่น้องบ่ได้เหลือแค่นี้เลย
เหลือแค่นี้แล้วจ้ะเด้อ
จ้ะ
อันเขาเอิ้นเกาลัดดอกกะติ
เอาลาดเออเอากระตามาเก็บที่ล่ะ
พ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่งเกาลัดจ้ะ
เอากระตาบ่สิเอากระตามาให้
พุ่น บ่บ่พอแล้ว
เอาเอาซ้ำนั่นบ่
<laughs> เก็บผ้า
บ่มัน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 ล้างแล้วนะมันก็
ผ้าพ่อแม่พี่น้องมาเก็บเป็นพ่อเป็นพิธีซื่อๆดอกจ้าเบิ่งนั่น
มาเก็บเอาเด้อนี่เด้อ
พุ่นน่ะ พี่น่ะเกาลัดบ่จักอึดจักอยาก
ปีหน้าให้เราลนใหม่ๆค่อยมาเก็บเนาะ
อืมพุ่นน่ะ
ตัวนี้มันมันล้างแล้วพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่มาเบิ่งพี่จอย
มามามาพ่อแม่พี่น้อง
ดูอะไรลูก นี่เราลนเราเน่าถิ่มเบิดแล้วนี่เสียดาย
พุ่นน่ะเฮ็ดอิโนกิจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
ไม่เสียดาย แล้วเน่าถิ่มเบิดแล้วก็
เน่าแล้ววะ
เน่าแล้วเอาบ่ได้ดอกนี่
อืม
เน่าลนลงถิ่มเน่าเบิด
อุ้ยตาเสียดายคัก เน่าแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องแต่ว่านั่นก็รู้แล้วเลิศแล้ว
โอ้ยพุ่นน่ะ รู้เขาว่าทำนี่นี่นี่ต้นนี้ก็เน่าแต่ฟังเอา
ซ้ำนี่ก็เลิศแล้ว พี่จ้าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอัน เบิ่งแน่ตาเสียดายป่ะนี่
เสียดายเนาะ
พุ่นน่ะ พุ่น
มีอีกได้หมองผุนไปเก็บเอาของผุนอีก
อืม แต่เสียดายคักพ่อแม่พี่น้องจ้า
แต่ว่าต้นนี้มันแม่นเห็ดนางรมอยู่บ่จ้ะ
พี่
แม่นบ่
คือคือเนาะ
อืมแต่คือคือ
แต่ว่าสีสีเพิ่นนั่นติ ฝุ่นอยู่ในอู้อยู่ในอู้พุ่นน่ะทั้งทั้งพุ่นกับแม่จ้ะพ่อแม่พี่น้องอยู่ในเงานั่นก็แย่จ้ะ
โอ้ยสมบูรณ์ครับเนาะ
แม่นอยู่ดอกอันเพิ่นเฒ่าคักแล้ว จ้ะพ่อแม่พี่น้อง จักหน่อย จ้ะ ตามตูดมาดามเราไป โอ้ยเต็มคอนั่นเพิ่ง โหดแท้ได้เลย
เอากระตา
อ่ะ เอากระ
ไม่ไปบ่
กระตาไม้ไปจ้ะ
มันบ่ได้หลายเลยมาใส่น้ำตาตา เพิ่นสิว่าเห็ดหล่นกระตา กูเด้
เฮ็ดหล่นตันกระตา
มามามา
ไปจ้ะพ่อแม่พี่น้องติดตามตอนต่อไปชมบรรยากาศไปนำด้วยจ้ะจ้ะ
ดอก
จ้ะ เบิ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้องมา มาเหล่าไปตืมไปซ่อมไปอันทำกันเนาะ
ซื้อกระตาให้เด้อค่ะเด้อโอ้ยอินแล้ว
อู้ พูดแล้ว อู้ถึงถึงไปไหม ไปจ้ะ
เจ้าสิแสดงเองบ่
บอกว่าเจ้านั่นละเก็บ
โอ้
พูดแล้ว เกี่ยงกันพ่อแม่พี่น้องเกี่ยงกัน
ฟังพูดอีกนะคะ เห็นบ่ค่ะนั่นน่ะ เห็นบ่ล่ะ
เดี๋ยวเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
คันเราบ่เหี่ยวแล้วเต็มคอนี่ล่ะพูนนะเพิ่น
นั่นล่ะจังบ่ได้อันตากแห้งยากนู่นน่ะ
พูนทั้งเทิงพูนอีกเด้อจ้ะเด้อ
อื้อพูดนะจ้ะ
โอ้ยพูนน่ะตกอยู่เด้
อ้าว มึงจ้ะ โอ้ยใหญ่กองเลี้ยวด้วยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นั่นล่ะเออ อยู่ยอดใหม่ นั่นละเออ นี่
คำล่ำซ้ำไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาอย่าไปเกี่ยว ยิงใหม่
โอ้ยเห็ดตัวนี้ก็เต็มกระตาหล่นค่ะไม่หนังครับ
อ้าว ไม่ต้อง หอมดอกมีแต่ดอกง่ายๆอืม
มันก็มาเกิดอยู่นี่เด้อ มื้อนี้บ่ได้หากินนะปลาเด้อจ้ะเด้อ
วันนี้หากินน้ำกลางเงินกลางถนนเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
เลิศเลอะแฮะ
โอ้นะ
นี่
ว้าจิโต ปวดพ่อบักโม่บักแตงพ่อแม่เอ้ย
เป็นไดคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า
เอ้ยฟินสุดๆฟินสุดๆปวดพ่ออีเลีย
บ่ ฟินแห้งบ่เบิ่ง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 นี่ มันเป็นนางแบบหันจอย
พุ่นนะเอ้ยปวดพ่ออีหลีบักโม่บักแตง
โพดก่อนโพดก่อน
อืมอย่าฝ่าวเด้อค่ะถ่ายรูปจักบาทกัน
ส่ง ส่งให้เด้อ
ค่ะ สุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เบิ่งเบิ่งพี่น้อง
กลิ่นหอม
ขอเชยชมเห็ดเบิ่งมาให้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งใกล้ๆมันใหญ่กว่าหน้าแพทย์แล้วก็เบิ่งเบิ่งกีบของเราไม่มีเท่านะจ๊ะนี่คือไงสด
สดสวย
สวย หอม ห่วย
กำลังพอดีเลยปวดเบิ่งเบิ่ง
ห่วย โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาแบ่งกันไปนี่คนละฝาคนละฝา
อันช่อเดียวนี่กินได้หมดหมู่บ้านอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนี่ย
นี่นี่แพทย์ว่าแม่นสองโลแล้วเนี่ย
เมื่อย
จะว่าจักโล
โอ้ยมันหาโลกพุ่นแล้ว อีหลี
นักคักนักแน่พี่น้อง
นักอีหลีจะเฮ็ดงามๆเบิ่ง
ปันว่าใบลานเบิ่งน่ะมันแม่นเห็ดคือใบลานจ้ะ
พุ่นน่ะเออ
เอามาพักได้เลยนะคะ
ตายตาย พูด ว้าย
พ่อแม่พี่น้อง
งามอีหลีจ้ะ
โอ้ยอ่ะเบิ่งไกลๆนี่เต็มจอ
พุ่นน่ะ ใหญ่ก็ใหญ่ก็หนาใหญ่ก็หนาจอยก็หนาแพทย์สองคนพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
นี่ ก็เบิ่งที่ละเอาเห็นหนาข่อยบ่
เห็นบ่
เอา ไว้ เอาอีหลีเห็นหรือบ่เห็น
อันยกขึ้นนะบ่เจ้าต้องบังเออขึ้นไปอีกเกินนั่นนั่นน่ะ บ่บังหมดหน้าเจ้าเลยบ่เห็นหน้าเจ้าดอก
นั่นล่ะข่อยว่ามันบ่เห็นหน้าข่อยนี่ล่ะ
เออ ไปละ
ว้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งความสวยงามบ่อยากไปไสอยากลูบคำอยู่จังซี่ อืมคักคักคัก ลมก็แห้งเห็ดก็งามเว้ย คัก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 
ฟิวขนาดเลยเฮ็ดช่อนี่ฟิวคักจ้ะ
ไป ไปหิวเห็ดเอาไปใส่รถไป
ไปไปไปจ้ะ
มามามา มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ลมแห้ง อู้ ดังพวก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 เลยล่ะ ยังละนี่ล่ะ แล้ว สนามหญ้าบ้านเจยเองน่ะ แล้ว
เลิศเลิศเลิศสิ่งไหมคะเจ้ย
โอ้ย
เราจะเห็นเจอเก็บหมาบ้านเจ้ย
แม่นจ้ะหน้าโรงงานบ้านเจย สิล่าไปค่ะล่าไป
ไปล่าแล้วจ้ะ
ล่าแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
จ้านี่นี่นี่
กราบล่าโดยช่อเฮ็ดยักษ์ใหญ่อลังการงานสร้างจ้ะ
หวังว่าพ่อแม่พี่น้องสิฟินน้ำพี่จอยกับแพทย์เด้อจ้ะเด้อ
ฟีนจ้ะต้องฟีนต้องฟีนจ้ะต้อง
กะสิห้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็ดหยังเห็ดยักษ์เด้อจ้ะเด้อเห็ดนางลมยักษ์
คัน คันบ่เกรงใจยันมาเฮาเดี๋ยวใจกรีดเอาตายห่าแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนี่ยมากะหลาย
ว่า หมากะหลายบ่กล้าห้อง อย่างพระเจ้าอยู่แถวนี้ตกใจนับเรื่องของเรื่อง
แตกสุดสัดสุดสัด เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะกราบลาไปด้วยเฮ็ดสวยๆงามๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณทุกกำลังใจลืมบ่ได้ก็คือ
ไป จ้า กระดิ่ง
กระดิ่งติ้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 งนะคะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะจ้าเด้อ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark เลยจ้ะ ไปเก็บเห็ดเขามาแล้วก็กลับมาบ้านแยกย้ายกันกลับมาดามเห็ดเนาะจ้ะเนาะ ให้ทิดมานอน บอกแห้งบ่ได้ เก็บเขามาแล้วสิพามาล้างพ่อแม่พี่น้อง จอยนี่เอาเห็ดกลับมาบ้านจ้ะ มึงนี่เห็ดกับหน้าจอย ซ้ำสองฝ่ามือเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ บักใหญ่บักเตเนาะ ล้างกระเซาช่องฟิตไว้เข้าช่องแช่แข็งไว้จ้ะ สิบ่ต้ม เบิ่ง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  พวกเจ้าเห็นหยังบ่นี่เบิ่งนี่ โอ้ย เรื่องหอมนี่ <coughs> สุดยอดเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สุดยอดอีหลีเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ย อีหยังมาสิมาสิมันเลิศเลอ perfect ขนาดนี้เนาะจ้ะเนาะ ใหญ่คักอีหลีใหญ่ก็น่าจอยจ้ะ สุดยอดเลย มาบัดนี้จอยสิแกะเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ เบิ่งจ้ะจอยสิเบิ่งคักๆ แกะมันงัดออกให้เบิ่งจ้ะ เบิ่ง อีกวนอ่อนของเพิ่น อันนี้สิตัดเอาไว้ไปไว้ข้างบ้านอีกจ้ะป่าข้างบ้าน อือหือ ฟินคักบ่จ้ะ ไปในกระตานี่ก็มีอีกจ้ะ ตัดแล้วทั้งทั้งทั้งขามันทั้งดอกจิ้มใส่ตะกร้าเดียวกันลืมข้าวจ้ะ อือหือ เบิ่งแน่จ้ะ โพดโพอลังการอีหลี แค่นี้แหละเพิ่นจับน้ำกากใหม่พ่อแม่พี่น้องอีกแค่นี้หน่อยนี่แหละ เบิ่งแน่นี่ แค่มองเดียวนี่จะเพิ่นเกิดขึ้นมานี่เบิ่งแน่ ใส่กระตาไว้ แต่นี่อื้อหือ อีหยังมาสิมันเลิศเลอขนาดนี้เนาะจ๊ะเนาะมึง พุ่นน่ะได้ยินเสียงบ่จ๊ะ ใหญ่ส่ำหน้าจอยเลย พุ่นน่ะฟังเสียงมันดู อ่อนขนาดจ้ะ พุ่นน่ะ ใหญ่ขนาดจอยอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฟังฟังเสียงเพิ่น พุ่นนะจ๊ะ เบิ่งเบิ่งสองใบนี่ สองใบนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ้าเฮ็ดคือว่าเนาะจ้ะเนาะ ความสุขให้ความสุขมันพ่อแม่พี่น้องจ้ะ โอ้โห เบิ่งเบิ่งเบิ่งดอกเดียวนี่ สองฝ่ามืออีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งนี่เบิ่งเนี่ย เห็นบ่พุ่นน่ะ ดอก อันนี้ดอกหน่อยเพิ่น เห็นบ่จ้ะเห็นบ่ มามาสิพาล้างจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่จ้ะเห็นบ่เดินเข้ามาใกล้ๆจ้ะ สิเบิ่งชัดๆ ปวดแล้วปวดแล้ว ล้างแบบนี้ละจ้ะ ล้างแล้วจ้ะก็สิ ฉีกเป็น ชิ้นด้วยจ้ะ เวลาเฮ็ดหมูกระทะก็สิได้ กินแบบว่า บ่เสียรสชาติเห็ดไปเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ติโทติโทติโท ติโทพุทโธนะโมตัสสะสัมมัง สะอาดสะอาดดีคักจ้ะ แต่แต่ก็จะฉีกเอาแบบนี้จ้ะ ล้างแต่ก็จะฉีกเบิ่งเนี่ยเพิ่น เกียนเพิ่นน่ะ ฉีกแบบนี้เลย อื้อหือ แกงเห็ด ซุ่มแพ็คเข้าถุงก็สิแพ็คจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าอีกซุ่มอันหนึ่งจะสิเอาไว้จะซุปเด้อจ้ะเด้อจะสิพาซุปเห็ด นี่จะสิเอา เข้าช่องแช่แข็งไว้ เพิ่นอยู่เทิงต้นไม้เพิ่นบ่เปื้อนไหมจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อันที่ติดดำๆมีตั้งแต่กาบไม้แค่นั้นละจ้ะ มันมีขี้ดินขี้ดอนติดกันแล้วกันล่ะ สะอาดสะอ้านคักหลาย อื้อหือเบิ่งความอ่อนของเพิ่น สุดยอดของความอ่อนจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ใหญ่โตเต็มที่เลยเพิ่น สองสองดอกนี่ จะสิเอาไว้กัน เอาไว้จะซุปจ้ะ แล้วมันพวกนี้จะสิเอาลงเขาช่องแช่แข็งหมดเลย อ่อนดีขนาด ล้างแล้วก็สิแพ็คใส่ถุงเรียบร้อยเลย สุดยอดสุดยอด เห็ดหมูกระทะนี่เลิศขนาดละจ้ะ เสียง อ่อนค่ะ มาดามเห็ดเพิ่นก็ตาดีดีไปพ้อ ไปพ้อแล้วก็บ่เก็บ จงไว้ถ้าจะเก็บพร้อมใหญ่ งานนี้น่ารักสุดๆเลย สวยใจดีจังค่ะ อ่อนดีจังนะ อันนี้ว่าจะซุปจ้ะ จะซุปวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง ไปหาซื้อ ผักหอมซื้อหยังมานี่ ซื้อปลามาเอาปลาก็ไม่อยู่ ซื้ออันต้นหอมผักชีนะจ๊ะเนาะ อันนี้เปลือกไม้มันนะจ๊ะนี่ก็บ่แม่นขี้ฝุ่นอีหยังเลย นี่จ้ะนี่เปลือกไม้จ้ะเปลือกไม้ อันนี้ก็จะเอาเข้าช่องแช่แข็งจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่า ส่วนสามใบนี่ เดี๋ยวก่อน จะเลื่อนกล่องขึ้นจักบาทกันนะจ๊ะเด้อ มาบัดนี้ แต่ว่า หนึ่งสอง สามช่อ สองหรือสามค่ะ สามช่อนี่ จะสิเอาไปซุปจะไปจะซุปบ่เอาเข้าช่องแช่แข็ง มื้ออื่นเลิกงานมาจะก็สิได้ซุปจ้ะหลังจากไปป่ามาแล้วก็มาดามเพิ่น เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ <coughs> จากคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วเนาะอันไปเก็บเพชรมาแล้วก็สิเอาอัน ก็มาตะล้างต่อเลยเนาะจ้ะเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าด้วยจ้าเด้อกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามด้วยจ้าเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ